สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 25 กันยายน 2567 ค่ะ สำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ ราคาทองคำตลาดโลก ปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่องกว่า 30 เหรียญ โดยทำ All Time High ใหม่อีกครั้งอยู่ที่ระดับ 2,664 เหรียญ โดยตลาด Gold Future ก็ปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่องด้วยเช่นกัน โดยปัจจัยหลักจากภาวะตึงเครียดของสงครามอิสราเอลและเลบานอน โดยอิสราเอลยกระดับการโจมตีทางอากาศ พุ่งเป้ากลุ่มเฮซบอลลาห์ในพื้นที่ทางตอนใต้ของเลบานอน ทำให้มีผู้เสียชีวิต 500 คน และบาดเจ็บกว่า 1,600 คน ถือเป็นการโจมตีที่แผ่วงขยายพื้นที่กว้างที่สุดเท่าที่เคยเกิดขึ้น และเป็นการโจมตีรุนแรงในรอบ 20 ปี ด้านเฮซบอลเลาะห์ก็โต้ตอบโดยการยิงจรวดมากกว่า 200 ลูก เข้าใส่ตอนเหนือของอิสราเอล ซึ่งทำให้มีผู้บาดเจ็บ 2 ราย ส่งผลให้ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐยังไม่มีอะไรสำคัญในขณะนี้ ภาพรวมดัชนีดอลลาร์ยังคงอ่อนค่าลงต่อเนื่อง โดยเมื่อวานนี้เปิดที่ระดับ 100.97 จุด และเคลื่อนตัวระหว่าง 100.34 ถึง 101.05 จุด ขณะที่เช้านี้อยู่ที่ระดับ 100.28 จุด ทำให้ราคาทองคำเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยที่โดดเด่นในภาวะที่มีสงคราม ขณะที่ค่าเงินบาทยังคงแข็งค่าต่อเนื่องอย่างรวดเร็ว จากเมื่อวานนี้ที่ระดับ 32.93 บาทต่อดอลลาร์ ขณะที่เช้านี้อยู่ที่ระดับ 32.63 บาทต่อดอลลาร์ แข็งค่าลงมาประมาณ 30 สตางค์ ขณะที่ค่าเงินบาทปรับขึ้นได้เล็กน้อยประมาณ 200 บาทต่อบาททองคำมาอยู่ที่ 41,100 บาทต่อบาททองคำโดยประมาณ ในส่วนของกองทุนทองคำ SPR เมื่อวานนี้ซื้อเข้า 1.73 ตัน ปัจจุบันถือครองทองคำที่ 877.12 ตัน วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำยังคงปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่อง โดยวันนี้คาดว่าราคาทองคำจะเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบแนวรับที่ระดับ 2,645 เหรียญ และแนวต้านที่ 2,675 เหรียญ ซึ่งภาพรวมราคาทองคำยังอยู่ในภาวะโซน Overbought หรือภาวะซื้อมากเกินไปในช่วงถึง 2-3 วันนี้ ดังนั้นการลงทุนที่ควรระมัดระวังมากขึ้นสำหรับ Gold Online Future คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ 2,650 เหรียญ และแนวต้าน 2,680 เหรียญ และ Gold Comex คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ 2,670 เหรียญ และแนวต้านที่ 2,700 เหรียญ ในส่วนของราคาทองคำไทยจะมีแนวรับระยะสั้น 40,800 บาทต่อบาททองคำ และมีแนวต้านที่ระยะสั้น 41,200 บาทต่อบาททองคำ สำหรับแนวรับที่ 1 ในวันนี้ 2,645 เหรียญ แนวรับที่ 2 2,635 เหรียญ แนวต้านที่ 1 2,675 เหรียญ และแนวต้านที่ 2 2,685 เหรียญ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ